ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับช่อง Domeyfish Channel เช่นเคยนะฮะวันนี้โดมจะพาทุกคนมาชมนะฮะใช้ชื่อคลิปว่ามาชมเจ้า Malaguti Madison หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะที่เพิ่งนำเข้ามาเลยนะฮะนำเข้ามาหมายถึงว่านำเข้าชิ้นส่วนนะแล้วก็มาประกอบในไทยรถคันนี้เป็นสัญชาติอิตาลีนะฮะก็คือเอาง่ายๆนะคือ step การการมาถึงเนี่ยก็คือแนวคิดเนี่ยออกแบบเนี่ยมาจากประเทศอิตาลีนะฮะหลายส่วนประกอบเลยนะฮะที่มันเป็นแบบเอกลักษณ์ของอิตาลีนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟหลังเอ่ยการออกแบบนู่นนี่เอ่ยเนี่ยมันจะคล้ายๆกับรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์นู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็พอออกแบบมาจากอิตาลีเนี่ยก็ส่งแบบชิ้นส่วนเนี่ยมาผลิตที่จีนนะฮะประเทศจีนเพื่อนบ้านเรานี่เองนะแล้วก็สุดท้ายนะก็มาประกอบที่ประเทศไทยเรานี่เองนะแล้ววันนี้ Domeyfish จะพาทุกคนเนี่ย ไปชมไปดูรอบๆคันกันเลยจริงๆมาหลายสีนะมีสีแดงมีสี หลายสีอะจำไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ขายไปหมดแล้ว <laughs> คือลูกค้าจองเนี่ยจองไปก็มาถึงพอรถมาถึงเนี่ยก็ติดจองแล้วก็ส่งลูกค้าไปนะฮะตอนนี้เหลืออยู่แค่สองคันก็ยังดีที่มาถ่ายทันนะฮะเพราะว่าตอนกลางวันก็ทำงานประจำเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ก็เลยมีโอกาสได้พาทุกคนเนี่ยมาชมกับเจ้าสีขาวกับสีดำนะฮะ เนี่ยสีขาวเนี่ยเอกลักษณ์ของโดมเนี่ยจริงๆวันที่มันออกเปิดตัววันแรกเนี่ยเราก็ได้ดูคลิปของรุ่นพี่นะฮะรุ่นพี่ที่เขารีวิวมอไซค์เนี่ย เห็นคันสีขาวเนี่ย โอ้โหอดใจไม่ได้มันสวยมากนะฮะเนี่ยจะสังเกตว่าเดี๋ยวนะขอปิดเบาะก่อนนะฮะทุกคน อ่ะขอปิดเบาะก่อน จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะการออกแบบของเขาเนี่ยเห็นไหม ลองลองมองตรงสีขาวนะฮะมันจะเป็นเขี้ยวๆตรงนี้เขี้ยวๆเขี้ยวมาตรงนี้นะแล้วก็ตรงข้างหลังมาตรงนี้ ข้างข้างหน้าก็จะเป็นแบบเขี้ยวที่แหลมออกมาข้างหน้านะฮะ เนี่ยเห็นไหม มันแบบ มันให้ให้ความเขาเรียกอะไรมันอธิบายความความเป็นเขี้ยว สวยว่ะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะทุกคนแต่มันมันเป็นอะไรการออกแบบที่แบบการออกแบบที่ดีมากนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักเราจะเปิดไฟให้ทุกคนดูนะฮะดูรอบๆคันไปก่อนนะฮะ ก็สีหลักๆของตัวรถเนี่ย ก็จะมีสีดำนะฮะอันนี้จะเป็นแบบระยิบระยับเลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวกล้องจะโฟกัสไปนะฮะเนี่ย แล้วก็เป็นสีขาวของตัวรถนะฮะ แล้วก็จะมีสีเหมือนกับว่าเป็นแดงๆนิดนึง แดงๆ texture ก็จะเป็นแบบหนังๆนะ นี่นะฮะ ด้วย การออกแบบ รองรับ Aerodynamic นะฮะ สายตาเขาเนี่ยคมมากนะฮะ หล่อดุดันนะฮะ ประกอบด้วยไฟ Daytime Running Light นะฮะตรงนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูทีหลังนะฮะ แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำนะฮะ อย่างละคู่ นะฮะ ก็ข้างหน้าก็จะมี อ่าเป็นโช้คนะฮะ telescopic แล้วก็จะเห็นว่ามีสายตัวนี้เป็นสายวัด ความเร็วนะฮะ สายวัดความเร็ว มาด้านนี้อ่ะบางคนก็จะอ้วนๆแบบนี้นะฮะดูแข็งแรงเลยนะเนี่ยขอให้ฟังเลย นะฮะฝั่งนี้ก็จะมี ดิสเบรกนะฮะจะไม่มีระบบ เอ บี เอส นะฮะแต่จะสังเกตว่า เราจะมีปั๊มเบรกอยู่สามลูกสูบนะฮะหนึ่ง สอง สามนะฮะ แต่ว่าไม่ได้เขียนไว้ว่าเป็นของอะไรนะอันนี้ มาดูพามาดูกันสดๆร้อนๆเลยนะฮะไม่แน่ใจว่า เป็นของอะไรเหมือนกันนะฮะแต่จะสังเกตได้ว่ามีตรงนี้ให้ใส่เพิ่มนู่นนี่นั่น นะฮะมีรูตรงนี้ให้แบบเหมือนอะแดป อาจจะใส่ไฟทับทิมเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะ ก็ว่าไปตรงนี้อาจจะเฮ้ยเพิ่มระบบ เอ บี เอส เข้ามาได้หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะ นะฮะแล้วก็รุ่นนี้ ออกมารุ่นเดียวนะเมดิสันเอ้ยมันอ่านว่าเมดิสันจริงๆแล้วเมดิสันหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยออกมารุ่นเดียวก็คือ เป็นหลายๆสีแบบนี้แหละแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นสีทองนะฮะนี่ สีทองแบบ ไม่ได้ทองมากนะฮะ ขออภัยในเสียงรถนะฮะ ระบบการขโมยดีมากนะฮะ นี่นะฮะทองก็จะแบบ เหลืองๆแบบ เข้มๆไปทางน้ำตาลหน่อยนะฮะถือว่าสวยเลย อาจจะคล้ายๆกับล้อของ Lamborghini คิดว่านะ ประมาณรถสปอร์ตจากทางอิตาลีนั่นเองนะนี่ก็จะมีธง ลายธงชาติของเขานะ The Spirit of
โบลอนญ่า
มาดูที่ ด้านขวาของตัวรถนะฮะอันนี้เป็น ที่วางเท้าของคนขับนั่นเอง เต็มเต็มนะฮะ แล้วก็มากึ่งตรงนี้ได้นะหลายหลาย step เลย สาม step ได้นะฮะแล้วก็จะมีที่พักเท้าคนซ้อนนะฮะนี่ ดังแก๊กแก๊กอย่างดีนะฮะทุกคน นี่ อ่ะมาด้านบนก่อนดีกว่าจะสังเกตว่ามีชิลนะฮะนี่คันนี้หล่อเลยข้างหน้าก็จะเขียนว่ามาลากุตินะฮะชิลก็จะปรับไม่ได้นะ ต้องขออภัยในเสียงรถจริงๆนะทุกคน ตรงนี้จะเหมือนกับ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ต้องขออภัย อ่าสำหรับกระจกข้างนะฮะไม่สามารถแกะได้จริงๆกุญแจจะมีอยู่สองดอกด้วยกันนะฮะก็จะเป็น keyless แล้วก็นอกจาก keyless เนี่ยก็จะสามารถดึงออกมาได้ก็จะดึงออกมาได้แบบนี้นะทุกคนแล้วก็เอามาเสียบก็จะแกะมาอย่างนี้นะฮะเสียบแบบนี้นะฮะอ่าเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนเอานะฮะ อ่านี่หมุนได้แล้วนะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูตอนเปิดเนี่ยคล้ายๆกับเจ้า จี พี เอ็กซ์ นะฮะก็คือต้องกดก่อนปลดล็อกก่อน นี่ เอาไม่ติดแล้ว อ่าอันนี้คือติดแล้วนะฮะเปิดสัญญาณมาปุ๊บไฟก็จะขึ้นตรงนี้จอ เป็นจอสีนะเนี่ยจะสังเกตว่าเป็นจอสีแล้วเปิดให้ดูใหม่ โอ้โหบอกรอบนะฮะทุกคนก็จะบอกรอบอยู่สองฝั่งจะบอกพร้อมกันนะฮะก็คือจากขวาขวาสุดกับซ้ายสุดเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน รอบนะฮะไปจนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน รอบอยู่ตรงกลางนะฮะส่วนตรงกลางก็จะเขียนว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแล้วก็จะบอกแบตเตอรี่กิโลเมตรสะสมนะฮะเวลานะฮะแล้วก็เติมน้ำมันเอ๊รู้สึกว่าเกียร์น้ำมันเนี่ยอ๋อนี่นี่นี่จะมีจะมีบอกอยู่นะฮะขีดน้ำมันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าขีดนะฮะส่วนของน้ำมันเนี่ยถังน้ำมันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะจะไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นเรียกว่าคู่แข่งไหมก็ได้เหมือนกันที่อยู่ใต้เบาะนะฮะ นี่ใต้เบาะเขาก็จะ เก็บสัมภาระต่างๆได้ตรงนี้เลยนะฮะไม่ต้องมีน้ำมันมารบกวนนะเดี๋ยวจะอ่านสเปคตรงนี้ให้ฟังนี่เลยการประหยัดน้ำมันของเขานะฮะ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะฮะเจ็ดเก้าแปดนะฮะมีอยู่รุ่นเดียว เดียวๆเลยนะครับ ตรงใต้เบาะเนี่ย จะเห็นว่า U-Box เนี่ยไม่ได้สูงมากนะฮะทุกคน จะสังเกตว่าเฮ้ยมันอาจจะเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบเนี่ยไม่ได้เพราะว่าด้านบนตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นโปร่งๆขึ้นไปข้างบนนะเนี่ยแบบเนี้ย จะถือว่า เก็บได้ไม่เยอะ บอกไม่ถูกแต่ว่าเหมือนกับว่าเก็บหมวกกันน็อกเนี่ยเต็มใบไม่ได้แต่กว้างนะฮะ บอกได้เลยว่ากว้างอาจจะเก็บโน้ตบุ๊ก MacBook Air เนี่ยน่าจะได้นะฮะโน้ตบุ๊กเครื่องเล็กๆเนี่ยได้แน่นอน iPad ได้แน่นอนนะฮะ อะไรต่างๆนานาได้เยอะแต่ว่าหมวกกันน็อกเต็มใบเนี่ยมองจากสายตาแล้วไม่น่าได้นะฮะเดี๋ยวอาจจะได้ก็ ให้ทุกคนไปลองดู นะฮะเราก็ไม่มีหมวกกันน็อกโชว์ด้วยสิ นะฮะ มาดูตรงอ่าเมื่อกี้ต่อที่ถังน้ำมันปิดปุ๊บเปิดปั๊บ เปิดแบบเด้งอย่างนี้เลยนะฮะ ไม่ได้มี soft open soft close อะไรทั้งสิ้นนะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ ส่วนเก๊ะเก็บของเขาเนี่ยจะมีอยู่สองฝั่งเลยเห็นไหม ก็จะเป็น step เหมือนกับเปิดเหมือนกันเลยนะฮะสองฝั่ง เปิดได้แล้วก็เก็บของ เก็บของเนี่ยจะรู้สึกว่า ฝั่งซ้ายจะ เดี๋ยว ซ้ายขวาน่าจะเท่าๆกันนะฮะเท่ากันเลยแหละอืมเท่ากันนะฮะก็ล็อกไม่ได้แต่ว่ามีซีลกันน้ำกันฝุ่นนะ เนี่ยแต่อาจจะกันไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ คิดดูว่าน้ำมันไม่สามารถเข้าไปได้หรอกซอกเนี้ย ดูแล้วมัน นะน้ำมันน่าจะไหลลงมาตรงนี้มากกว่านะทุกคน เนี่ยน่าจะไหลลงมาตรงนี้ตรงนี้นะฮะ อืมก็จะประมาณนี้ ส่วน ประกับ นะฮะก็จะมี ในส่วนของไฟพาร์ทนะฮะ นี่ ไฟสูงไฟต่ำ ผ่าหมากนะฮะ ไฟผ่าหมาก ก็จะประมาณนี้ ทุกอย่างเป็น แอล อี ดี นะฮะ Full แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะฮะ นี่ ไฟผ่าหมากเสร็จปุ๊บไฟสูงไฟต่ำ ยังเปิดดูไม่ได้ อ่ะ off run นะฮะแล้วก็สตาร์ทนะฮะ มีประมาณนี้เบรกนะฮะ ระบบเบรกของรถคันนี้เนี่ยจะเป็นระบบ combine brake นะฮะก็คือ เวลาเรากำเบรกหน้า อ่ะ น้องเขาเริ่มเริ่ม ด่าเราอยู่แล้วนะฮะ อ่ะโอเคปิดเสียงเรียบร้อย เบรกของเขาเนี่ยจะเป็นระบบ combine brake นะฮะไม่มี เอ บี เอส ก็จริงแต่ว่าระบบความปลอดภัยเขายังจัดเต็มมาให้ก็คือ combine brake ดิสหน้าเนี่ยจะมีคาลิปเปอร์สามลูกสูบด้วยกันนะฮะส่วนดิสหลังเนี่ยมาดูดิสหลังนะฮะ จะมีคาลิปเปอร์หนึ่งลูกสูบนะฮะ ใหญ่ๆเลยนะเนี่ย คนละไซส์เลยกับข้างหน้านะฮะ ก็จะเป็น จานเบรกจานดิสนะฮะจะสังเกตว่าบังโคลนของเขาเนี่ยปกติเจ้าอื่นค่ายอื่นเขาจะ เหมือนกับว่า ยิงมาจากตรงนี้นะฮะ ติดมาจากตรงนี้แล้วก็ลงมาแต่ค่ายนี้นะฮะเขาจะยึดตรงตรงนี้นะฮะ สองฝั่ง ฝั่งนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ สามารถยึดทะเบียนเก็บทะเบียนได้ตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขับเนี่ยเวลาขับไปเนี่ย ช่วงต่ำกว่ากว่าโช้คเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะขยับหมดเลยนะฮะตั้งแต่เครื่องตั้งแต่แข้งตรงนี้ไปนะฮะแล้วก็หม้อกรองอากาศตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ทุกอย่างน่าจะสั่นไปพร้อมกันหมดเลยนะเท่าที่คิดไว้ เนี่ยสั่นทั้งหมดเลย ป้ายทะเบียนก็ต้องสั่นไปด้วยนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าตอนขับไปเนี่ยมันจะแบบมันจะมองเห็นป้ายทะเบียนที่แบบสั่นๆไหมอันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็มาดูตรงข้างล่างตรงนี้ไฟท้ายนะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเนี่ยรู้สึกว่า ออกแบบมาเหมือนเครื่องบินมากนะฮะมันเป็นแบบแหลมๆสปอร์ตสปอร์ตด้านไฟท้ายด้านหลังเนี่ยโห ดุดันเอาการเหมือนกันนะฮะทุกคน ทุกอย่างเนี่ยออ full แอล อี ดี นะฮะทุกอย่าง full แอล อี ดี สวยงามมากนะฮะ ด้านข้างจะเขียนว่าเมดิสันนะฮะ เมดิสันหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ แท่นจับ ด้ามจับของคนซ้อนเนี่ยก็ถือว่า แข็งแรงเอาการกันเลยทีเดียวเป็นเหล็กนะฮะทุกคน แล้วก็เปิดเบาะขึ้นมา เบาะเปิดได้หนึ่ง step นะฮะ step เท่านี้นะฮะไม่ได้เปิดดันไปอีกนี่ไม่ได้แล้วนะ จะประมาณนี้นะฮะ ด้านในก็จะมีที่เก็บอะไหล่ นะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากอ่ะพาดูเนื้อเบาะนะฮะ texture ของเบาะเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะ นี่ กล้องไม่โฟกัสให้เลยอ่ะนี่ ก็จะมีแบบเรียบนะฮะแล้วก็ถักด้วยด้ายแดง แล้วก็มีแบบขรุขระนะฮะเป็นแบบคล้ายๆกับหนังเลยนะ นิ่มด้วยเนี่ยดูดูนิ้วโดมนะฮะทุกคน ทุกคนดูที่นิ้วโดม อ่ะ นิ่มเลยแหละ ถือว่านิ่ม เอาการนะฮะ ปิดไปมือหนึ่ง น้องเขาจะรู้สึกว่าเราเนี่ยจับเขาตลอดเวลานะ อ่ะ เดี๋ยวพาดูไฟรอบคันเลยแล้วกัน มาดูที่ไฟหน้านะฮะ สวยงามเอาการมากเลยนะทุกคน เฉียบคมคมกริบนะฮะ บวกด้วยไฟเลี้ยวเขาเนี่ยจะเป็นแบบมุมโค้งๆนะฮะ สามารถมองเห็นได้แบบหลายระดับเลยนะ เนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนเนี่ย เห็นไหม อยู่ข้างๆก็ยังมองเห็นเลยนะ เนี่ย เห็นไหม เออ ออกแบบออกแบบมาดีมากนะฮะ ไฟด้านบนก็จะติดแบบนี้นะฮะ ขออภัยในการที่ลอกฟิล์มออกยังไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเป็นรถขาย นะฮะ นี่ ไฟเลี้ยวด้านท้ายนะฮะ โอ้ ถือว่าออกแบบมาดีมากมากมากๆเลยนะฮะ เนี่ย อย่างไฟ แอล อี ดี ด้านหลังเนี่ย ทุกคน สายตาที่แบบมองไปเนี่ย สายตาเปล่าที่มองไปกระทบกับแสงตรงเนี้ย มันไม่เหมือนหน้าจอนะ มันคมมากเลยทุกคน มันคมแบบ โดมไม่สามารถอธิบายผ่านหน้าจอได้อะ เนี่ย โอ้ออกแบบดีมากๆนะฮะทุกคน ดึงดูดสายตามากเลย แล้วมัน ทรี ดี ด้วยนะ เนี่ย เห็นนิ้วโดมไหม อันนี้คือแหย่นิ้วเข้าไปนะ มัน ทรี ดี นะ เนี่ย มันไม่ได้เรียบมาแบบนี้นะ มันเป็น ทรี ดี ซึ่งอาจจะล้างยากหน่อยแต่ชอบนะ ชอบในการส่วนตัวนะฮะ มองดูด้านหลังก็จะประมาณนี้ โอ้โห สุดมากๆนะฮะ ไปดูคันขาวดีกว่า ไป เอาจริงเนี่ย ส่วนตัวโดมชอบสีขาวนะ เพราะว่า อ่ะ เห็นไหม แอล อี ดี Running Light เนี่ย อย่างตัวเนี้ย มันสีขาวใช่ไหม แล้วรถเนี่ยก็เป็นสีขาวนะฮะ มันก็คาดมาแล้วมันเข้ากัน รู้สึกมันเข้ากันมาก ตัดด้วยสีดำตรงคิ้วเขา แล้วก็เป็นชิวหน้าของเขาเนี่ย รู้สึกว่า หล่อแบบ หล่อมากๆเลยนะทุกคน เนี่ยมองข้างแล้วแบบ หืม เฉียบคมยิ่งนัก แล้วมองทะลุไปข้างหลังเนี่ย จะเห็นเป็นไฟที่แบบ โอ้ เชโด มันสุดยอดมากเลย ไฟข้างหลังเนี่ย ดมชอบเป็นพิเศษเลยนะทุกคน เนี่ย ออกแบบได้ดีมากๆนะฮะ ไม่มีเจ้าไหนที่แบบเอาชนะ คันนี้ไปเลยนะ คันนี้เนี่ยยกให้ไปเลยนะฮะ สิบเต็มสิบนะฮะ การออกแบบไฟของเขาเนี่ย โอ้ ดูดิ ทรี ดี นะ แหย่นิ้วเข้าไป โอ้ รักเลย ภาพในจอกับตาเปล่าเนี่ย ไม่เหมือนกันนะ จะบอกงี้ดีกว่า ไม่เหมือนกัน แล้วเขาละเอียดคมมากเลย ไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสให้หรือเปล่าเนี่ย ใกล้ๆเนี่ย กล้องไม่โฟกัสให้นะฮะ แต่สุดยอดจริงๆชอบมากนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการมา พามาชมในวันนี้นะฮะสำหรับเจ้า Malaguti Madison นะฮะ รอบนี้คลิปนี้เนี่ยพาทุกคนมาดูดูก่อนแล้วกัน นะฮะว่า ตัวเครื่องตัวรอบรอบรถรอบคันเนี่ยเป็นไงบ้างสเปคเป็นยังไงบ้างประมาณไหนนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะฮะมีรุ่นเดียวนะฮะก็คือเป็นล้อทอง แล้วก็เครื่องเหมือนกันหมดทุกอย่างสเปคเหมือนกันหมดทุกอย่างนะฮะแต่ว่ามีหลายสีนั่นเองเดี๋ยวสีเนี่ยดอมจะขึ้นมาไว้ให้แล้วกันนะฮะ ติ้งเนี่ย สีก็จะตามนี้นะฮะส่วนใครที่อยากดูคลิปเต็มที่เราจะรีวิวแบบขับได้เลยเนี่ย เดี๋ยวต้องรอก่อนนะฮะเพราะตอนนี้รถเทสยังไม่มานะฮะเพราะว่า ขายอย่างเดียวเลยยอดจองเนี่ยถล่มทลายจริงๆนะฮะต้องยอมเขาจริงๆนะฮะที่เขาเพิ่งเปิดตัวมาแล้วเขาขายเลยนะฮะแล้วก็เรื่องอะไหล่ของเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีอะไหล่พร้อมเพราะว่า นี่เลยฮะเขาเปิดร่วมกันกับศูนย์แลมเบต้านะฮะแล้วก็แลมเบต้าที่ประเทศไทยเนี่ยมีเยอะแล้วนะฮะอะไรเลยเนี่ยไม่ต้องคิดมากนะฮะก็คือ เต็มไปหมดเต็มทั่วประเทศอยู่แล้วนะอย่างบุรีรัมย์ตอนนี้ก็อยู่ที่บุรีรัมย์สยามมอเตอร์นะฮะที่สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยดงก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้นะฮะคลิปต่อไปอาจจะเป็น วี เอส นะฮะ วี เอส ระหว่างเจ้า Madison หนึ่งห้าศูนย์เนี่ยกับ จี พี เอ็กซ์ Drone นะฮะตัวใหม่สีวาล์วนั่นเองเดี๋ยวจะมาตั้งตรงนี้ข้างๆกันแล้วก็เทียบกันเลยว่ามันดีมันต่างกันยังไงนะฮะเพราะว่าราคาเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้กันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ